นะคะที่มาเปิดแพ็กเกจกับพวกเราได้ราคา สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ก็เป็นนะคะอ่ะก็เป็นตัวกาแฟนะคะพี่น้องค่ะกาแฟเรื่อง สุขเพศนะคะ ตัวนี้นะคะหากใครมีปัญหาเรื่องสุขเพศไม่ว่าจะท่านหญิงหรือท่านชายนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะให้ความสุขกับคู่นอนของท่านได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ท่านไม่อึดท่านไม่ทนนะคะน้องชายท่านไม่ตื่นหรือว่าท่านหลั่งเร็วการแข็งตัวของท่านไม่แข็งนะคะ หรือว่าแข็งแป๊บเดียวก็อ่อนตัวลงไป มีปัญหาเรื่องสุขภาพทั้งหมดเลยนะคะ ก็ให้กาแฟเอนดูราตัวนี้ดูแลนะคะหนึ่งกล่องมีสี่ซองนะคะ ก็ราคาเปิดแพ็กเกจสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท แต่ราคาข้างกล่องตรงนี้หกร้อยบาทค่ะนะคะพี่น้องห้าสิบ พี วี เหมือนกันนะคะ อ่ากาแฟตัวนี้นะคะ ตัวที่เป็นพระเอกเลยนะคะ เป็นพระเอกเลยก็คือตัว กระชายดำนะคะ พี่น้องค่ะกระชายดำแต่ไม่ได้มีแต่กระชายดำนะคะ ยังมีตัวสมุนไพรอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหินเอ็ดลินจือแดง ถั่งเช่าโกจิเบอรี่ แล้วก็ตัวหรือว่าเป็นตัวแปะกล้วยนะคะ พี่น้องค่ะตรงนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสมุนไพรที่ดูแลเรื่องสุขภาพของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่จะเด่นเรื่องตัวกระชายดำจะดูแลเรื่องสุขภาพตรงนี้นะคะก่อนหน้านี้นะคะ สมัยโบราณเขาก็ใช้กระชายดำดูแลเรื่องกามนะคะ เรื่องกามอารมณ์มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว สมัยโบราณก็จะบดนะคะบดให้ละเอียดแล้วก็เอามาผสมกับน้ำผึ้งแล้วก็ปั้นเป็นลูกกลอนนะคะ ปั้นเป็นลูกกลอนก็ดูแลกินเพื่อดูแลกามอารมณ์ทางเพศนะคะ ตรงนี้ก็ดูแลมาตั้งนานแล้ว แต่นะคะตอนนี้ไม่ต้องไปปั้นลูกกลอนนะคะ ให้เสียเวลาแล้วนะคะ มาในรูปของกาแฟนะคะ ตัวนี้กินง่ายมากเลยนะคะ ก่อนปฏิบัติการนะคะของท่านชายนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ท่านกินตัวนี้แล้วก็นะคะก็ไปไปเด็ดซึกตรงนั้นนะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยหากมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่สามารถทักมาได้เลยนะคะ ทักมาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ ทุกช่องทางที่ให้ไปนะคะ ทักมาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ราคาบทแพ็กเกจสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่ราคานะคะข้างกล่องหกร้อยบาทนะคะสำหรับกาแฟเอนดูรา กาแฟท่านชายและท่านหญิงได้เลยนะคะห้าตัวนะคะก็